สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอนิยายเสียงจีนอันดับหนึ่ง ที่นี่คือโลกของนิยายเสียงจีน ที่จะพาท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวสุดเข้มข้น ปิดตาแล้วเปิดใจ พร้อมหรือยังที่จะร่วมเดินทางไปในดินแดนแห่งถ้อยคำ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
บทที่ 8 ถั่วลิสงนี่ฉันไม่รับ ได้เลย งั้นหนูตามฉันกลับหมู่บ้าน ปีนี้ถั่วลิสงกับมันเทศได้ผลผลิตเยอะข้าวฟ่างก็คงไม่เลวร้ายเท่าไหร่ แค่ที่บนเขายังไม่สุกเต็มที่ หนูอยากได้อะไรล่ะ ซูอู่แย่เหอ เป็นนักเกษตรตัวยง รู้ผลผลิตของแต่ละบ้านในหมู่บ้านเป็นอย่างดี ซูเสี่ยวหลีพินิจพิจารณาดู ตอนนี้เป็นช่วงที่อากาศร้อนจัด การปิ้งมันเทศก็คงไม่ถึงช่วงขายดี แถมคนในอำเภอส่วนใหญ่ก็กินข้าวขาวเป็นหลัก ข้าวฟ่างก็คงขายไม่ได้ งั้นหนูขอรับซื้อถั่วลิสงนะคะ ตามราคาตลาดเลย ถั่วลิสงแบบเปลือก ตากแห้ง กิโลกรัมละ3เจียว ถ้าแบบสด กิโลกรัมละ2เจียว หรือจะแลกกับน้ำตาลทราย เกลือหรือไม้ขีดไฟก็ได้ คุณปู่ว่าตกลงไหมคะ ชาวชนบทไม่คุ้นเคยกับการใช้กิโลกรัมเป็นหน่วยวัดน้ำหนัก พวกเขายังคงใช้หน่วยแบบเก่าคือ1 สิบเท่ากับ1ชั่ง ซึ่งเป็นวิธีที่ชาวบ้านคุ้นเคยดี ซูอู่เย่หือคำนวณในใจอย่างรวดเร็ว ได้เลย ราคานี้ไม่มีใครเสียเปรียบ แถมยังช่วยชาวบ้านประหยัดขาดทางเดินทางไปโรงรับซื้อธัญพืชในอำเภอด้วย เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วพูดต่อว่า ฉันจะประกาศทางลำโพงใหญ่ก่อนนะ กลางวันหนูมากินข้าวที่บ้านฉัน บ่ายๆให้ชาวบ้านเอาถั่วลิสงส่วนเกินมาที่ลานโรงเรียนประถม ทั้งสองคนหารือกันไปตลอดทางจนกลับถึงหมู่บ้าน หัวหน้าหมู่บ้านซูตะโกนออกไปทางลำโพงใหญ่2ครั้ง พอซูเสี่ยวหลีกินข้าวกลางวันเสร็จแล้ว มาถึงลานโรงเรียนประถม ก็มีคนเริ่มมารวมตัวกันและประปราย ซูเสี่ยวหลีกับการค้าขายที่หมู่บ้าน ก่อนออกจากบ้าน คุณยายซูมอบเงินเดือนที่เพิ่งได้มาทั้งหมดให้เธอ นับรวมแล้ว เธอมีเงินติดตัวกว่า40หยวน อย่างน้อยก็น่าจะรับซื้อถั่วลิสงแห้งได้100กิโลกรัม ซูเสี่ยวหลียืมตาชั่งจากร้านสหกรณ์มา และย้ำราคาซื้อขาย2รอบ พร้อมเน้นย้ำหลักการว่า จะไม่รับซื้อถั่วลิสงที่ติดทราย ติดหิน ขึ้นรา หรือมีแมลง ป้าคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าสุด ส่งตะกร้าให้เธออย่างใจร้อน ยายหนู ถั่วลิสงของฉันตากมา 7-8 วันแล้ว แห้งสนิทเลย หนูรีบชั่งให้หน่อยสิ ซูเสี่ยวหลีแกะฝักถั่วลิสงออกมา1ฝัก 1เปลือกมี2เมล็ด เมล็ดเต็มอวบ ขนาดเท่ากัน เปลือกสีแดงสดใส ได้เลยค่ะป้า ถั่วลิสงนี่ดีจริงๆค่ะ เมล็ดก็ใหญ่ด้วย ให้ป้ากิโลกรัมละ3เจียวเลยค่ะ ป้าคนนั้นพยักหน้าหงึกๆ รอยยิ้มบนมุมปากก็ห้ามไม่ได้ วันนี้ถั่วลิสงได้ผลผลิตดี นอกจากจะเก็บไว้บีบน้ำมันเองแล้ว ยังเหลือเฟือเลยล่ะ คนข้างหลังที่รออยู่เริ่มจะไม่อดทน ป้าจาง รีบๆหน่อยสิคะ ข้างหลังยังรออยู่ ซูเสี่ยวหลีให้ป้าจางดูตาชั่ง ป้าคะ ของป้าได้7ชั่ง2ตำลึง ป้าจะเอาเงินทั้งหมดเลยไหมคะ หรือจะเอาเกลือหรือน้ำตาลเพิ่มด้วยคะ ป้าจางเห็นได้ชัดว่าคิดมาดีแล้ว เอาเงิน2หยวนที่เหลือเอาเกลือก็พอ ได้เลยค่ะ ซูเสี่ยวหลีเทถั่วลิสงลงในกระสอบ จ่ายเงิน2หยวน แล้วหยิบเกลือ2ถุงที่แบ่งใส่ห่อไว้ตั้งแต่เที่ยง ยื่นให้ป้าจาง ป้าจางแตะนิ้วลงในปากให้มีน้ำลาย แล้วนับธนบัตร2ใบซ้ำอีกครั้ง ถึงจะยิ้มแย้มหันหลังเดินจากไป ความจริงใจที่ซูเสี่ยวหลียึดมั่น หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งจูงเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งเดินเข้ามา ส่งตะกร้าถั่วลิสงเต็มตะกร้าให้ซูเสี่ยวหลี น้องสาวดูของบ้านฉันหน่อยสิ พี่สะใภ้คะ นี่เพิ่งขุดมาใช่ไหมคะ สดจริงๆเลย แน่นอนสิ บ้านฉันปลูกช้ากว่า พอเช้าได้ยินประกาศทางลำโพงใหญ่ ก็ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย รีบไปถอนมาเนี่ย เห็นไหม ฉันล้างสะอาดไหมล่ะ หญิงสาวคนนั้นอดไม่ได้ที่จะภูมิใจ ซูเสี่ยวหลีก็ยิ้มออก ดูเหมือนว่าการมาครั้งนี้จะมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆ ได้พอดีเลย9ชั่ง8ตำลึง คุณพี่จะยน้องสาว คุณพี่จะ ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ หญิงสาวคนนั้นก็รีบพูดแทรกขึ้นว่า เอาเงิน แล้วก็ไม้ขีดไฟอีก3กล่อง ไม้ขีดไฟเป็นของสิ้นเปลือง ถือโอกาสนี้เก็บไว้เยอะๆก็ไม่เสียหาย แม่ครับ ผมอยากกินน้ำตาล เด็กชายคนนั้นดึงชายเสื้อของหญิงสาวคนนั้น หญิงสาวคนนั้นลังเลเล็กน้อย สมัยนี้น้ำตาลแพงกว่าไม้ขีดไฟเยอะ แม่ครับ น้ำตาล น้ำลายของเด็กชายเกือบจะไหลออกมาแล้ว ก็ได้จ้ะ น้องสาว งั้นเอาน้ำตาล1ห่อ หญิงสาวคนนั้นตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ซูเสี่ยวหลีเทถั่วลิสงสดลงในกระสอบอีกใบ นับเงิน1หยวน5เจียว แล้วยื่นน้ำตาลกับไม้ขีดไฟให้เธอ พี่สะใภ้คะ เก็บไว้ดีๆนะคะ
หญิงสาวคนนั้นจูงเด็กน้อยที่กำลังดีใจไปยืนอยู่ข้างๆ คนข้างหลังกลัวว่าเกลือหรือน้ำตาลที่ตนเองต้องการจะถูกคนข้างหน้าแลกไปหมด เลยเบียดเสียดกันเข้ามาข้างหน้า หญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วมคนหนึ่งเบียดคนออกไปอย่างยากลำบาก แล้วยื่นตะกร้ามาให้
ตาฉันแล้วตาฉันแล้ว ฉันจะเอาเงินกับน้ำตาล ซูเสี่ยวหลีกวาดตามอง แล้วหยิบถั่วลิสงขึ้นมาดมหนึ่งเมล็ด ป้าคะ ถั่วลิสงของป้านี่หนูไม่รับนะคะ แกพูดว่าอะไรนะ หญิงวัยกลางคนคนนั้นชื่อจางชุยหัวสีหน้าบึ้งตึงลงทันที ทำไมถึงไม่รับของฉัน ของป้านี่ไม่เพียงแต่เปลือกจะมีทรายติดอยู่เท่านั้น ดูสิคะ ข้างในมันขึ้นราแล้วด้วย แบบนี้หนูรับไม่ได้ค่ะ ซูเสี่ยวหลีแกะถั่วลิสงออกมา เปลือกสีแดงคล้ำและเหี่ยวติดกันเป็นก้อน ใยราสีเยิงน้ำตาลส่งกลิ่นเหม็นอับของเชื้อราออกมา แกบอกไม่รับก็ไม่รับหรอ ขึ้นราแล้วล้างล้างเอาก็ได้ไม่ใช่หรือ จางช่วยหัวถามกลับอย่างดุดัน ใช่แล้ว ล้างแล้วก็กินได้นี่นา ป้าคนหนึ่งพูดเสริมเบาๆ ชาวไร่อย่างพวกเราใครบ้างไม่เคยกินถั่วลิสงแบบนี้บ้างล่ะ ลุงแก่คนหนึ่งที่กำลังสูบยาฉุนพึมพำ นั่นสิมีอะไรที่กินไม่ได้ล่ะ อย่างมากแกก็รับซื้อถูกหน่อยก็ได้ พี่ชายคนหนึ่งที่ถั่วลิสงในถุงของเขาคล้ายกับของจางช่วยหัวก็ให้คำแนะนำออกมาทันที คนที่ยืนมุงดูอยู่รอบๆ ก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่ จางช่วยหัวเห็นว่าได้รับแรงสนับสนุนจากชาวบ้าน ก็เชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย ซูเสี่ยวหลี่ยืนขึ้นอย่างสงบนิ่ง กวาดสายตามองไปรอบๆ รอจนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อยๆ เงียบลง เธอจึงพูดเสียงดังฟังชัดว่า คุณปู่คุณยาย ลุงลุงป้าป้าทุกคนคะ ฟังหนูพูดสักหน่อยนะคะ การที่หนูรับซื้อถั่วลิสงนี้ไปทำเป็นอาหารให้คนกิน เป็นงานที่ใช้คุณธรรมค่ะ ตั้งแต่เด็กพ่อของหนูซูเจี้ยนกัว ก็สอนหนูมาตลอดว่าทำอะไรก็ต้องทำด้วยคุณธรรมค่ะ หนูไม่มีทางยอมให้คนที่เคยกินของที่หนูทำพูดได้ว่าเขาเป็นปุ๋ยเพราะกินถั่วลิสงจากหมู่บ้านนานจูหลัวของพวกเราเด็ดขาดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้โห คุณหมอซูเซียวหลีของเรานี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ เลยนะคะ นอกจากจะฉลาดแล้วยังเด็ดขาดและมีหลักการอีกด้วย แล้วจางช่วยหัวจะทำยังไงต่อไป แล้วชาวบ้านจะเชื่อใครกันแน่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หอนิยายเสียงจีนอันดับ1กันด้วยนะคะ